ได้ข่าวว่าการฝึกซ้อมเนี่ยต้องเป็นความลับเลยใช่ไหมไปถ่ายทำไม่ได้เลย เดี๋ยวเรารอตอนบ่ายนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคริสต์มาส1วันนะคะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
วันคริสต์มาสของโรงเรียน หนูแสดงกี่โมง ตอนบ่ายนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้า เราก็มาเตรียมฝึกซ้อมกันก่อน เราจะไปซ้อมที่ไหน ซ้อมในห้องนะ ซ้อมในห้อง ได้ข่าวว่าการฝึกซ้อมเนี่ยต้องเป็นความลับเลยใช่ไหมไปถ่ายทำไม่ได้เลย เดี๋ยวเรารอตอนบ่ายนะ ตอนช่วงเช้านี่เราก็เรียนแป๊บหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมคริสต์มาสของโรงเรียนสารสาสน์เราจะเริ่มช่วงบ่าย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะ เดี๋ยวช่วงเช้านี้ไปซ้อมแล้วก็ไปเรียนกันก่อนไปเดี๋ยวเจอกันค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
5, 4, 3, 2, 1.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Wake up! Wake up! Come on!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
ต้นหอม ตอนนี้แสดงเสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยนะ อยู่ด้านหน้าเลย เห็นเต้นกันพร้อมเพรียง มีใครเต้นผิดไหม ไปดูเพื่อนบ้างไหม มีใครเต้นผิดบ้างไหม <laughs> ไม่มีนะ โอเค ไป วันนี้สนุกมากเลยนะ งานคริสต์มาสของโรงเรียน ไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.